Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone.
เมื่อได้มาเที่ยวชมอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแหล่งท่องเที่ยวระดับตำนานสถานโลกที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก็ต้องห้ามพลาดนะครับที่ต้องมาเที่ยวชมศาลาอนุสรณ์สถานถ้ำหลวงและคารวะดวงวิญญาณวีรบุรุษแห่งถ้ำหลวงจ่าแซมนาวาตรีสมานกุนันผู้เสียสละชีวิตจากปฏิบัติการช่วยชีวิตทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับ
สมัยก่อนนะฮะที่แห่งนี้เขาเรียกว่าวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับก็มีคนมาเที่ยวประมาณสักปีละประมาณ 40,000 คนแค่นั้นเองครับหลังเกิดเหตุการณ์วันที่ 23 มิถุนายนเนี่ยปีถัดมาก็มีคนมาเที่ยวถึงประมาณสัก 1,500,000 คนเลยนะครับถัดมาก็เกิดเหตุการณ์โควิดก็มีคนมาเที่ยวลดลงตามสภาพปัจจุบันนี้เราเปิดมาตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมเป็นต้นมาช่วงนี้ก็เฉลี่ยวันละประมาณ 500-600 คนนะฮะต่อวันนะครับหลังเกิดเหตุการณ์นะครับก็คือเราได้พัฒนาปรับปรุงไปหลายส่วนนะฮะสิ่งปลูกสร้างที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็คืออาคารท่านอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยศาลาอนุสรณ์จ่าแซมที่เหลือก็เป็นสิ่งปลูกสร้างที่เราพัฒนาปรับปรุงเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ
ผมคิดว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับวันนี้เราได้มาโดยที่คนไม่แน่นจนเกินไปและเราก็สามารถที่จะมาให้ข้อมูลแนวคิดความคิดเห็นในเรื่องทิศทางการพัฒนาที่จะให้สถานที่แห่งนี้ก้าวไปสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกที่สากลคนทุกกลุ่มเพศวัยที่มีความข้อจำกัดชนิดต่างๆเนี่ยได้มาร่วมประสบการณ์และวีรกรรมต่างๆที่คนในพื้นที่แห่งนี้ได้ร่วมกันมาร่วมพลังกันกับชาวต่างชาติช่วยเหลือชีวิตเยาวชนที่ทุกคนให้คุณค่าตลอดทั้งเราอาจจะยังสามารถใช้ประโยชน์จากที่นี่ในการส่งเสริมให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆที่เกิดขึ้นเป็นประโยชน์ต่อชุมชนในย่านนี้กระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่นลดความเหลื่อมล้ำในเรื่องต่างๆได้พื้นที่ชุมชนแม่สายเป็นพื้นที่ที่บัดนี้เนี่ยคนรู้จักแล้วเพียงแต่ว่านอกจากถ้ำหลวงแล้วเนี่ยเขามาแล้วเราจะสามารถพาให้เขาไปรู้จักอื่นๆพื้นที่อื่นๆได้ด้วยประโยชน์จะได้กระจายออกไปให้คนอื่นได้ทั่วกันขอบคุณครับ
อีกจุดหนึ่งที่ต้องห้ามพลาดเมื่อได้มาเยือนอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายนั่นก็คือสระขุนน้ำมรกตซึ่งเป็นธารน้ำสีฟ้าอมเขียวสวยงามตระการตาเป็นมหัศจรรย์ธรรมชาติที่เกิดจากการสูบน้ำออกจากถ้ำหลวงในช่วงปฏิบัติการกู้ชีวิตทีมหมูป่าติดถ้ำเมื่อช่วงกลางปี 2561 ที่ผ่านมาครับ
พื้นที่เบื้องหลังนี่ก็คือสระขุนน้ำมรกตนะฮะตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นเดิมเนี่ยเขาเรียกขุนน้ำนางนอนน้ำที่ไหลมาเนี่ยก็เป็นน้ำที่มุดจากถ้ำหลวงนะฮะมุดมาเรื่อยแล้วก็มาขึ้นตรงนี้เป็นสีมรกตตอนที่เกิดเหตุการณ์นะฮะทั้งเครื่องสูบน้ำหัวพญานาคเครื่องเจาะบาดาลนะครับทั้งรถแบ็คโฮต่างๆเนี่ยก็มาขุดตรงนี้จนพังไปหมดนะสภาพแย่หมดเพื่อช่วยเด็กนะฮะแต่หลังจากนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะฮะเป็นสระน้ำสีมรกต บริเวณนี้เราจะทำอารยสถาปัตย์คือเราได้ออกแบบเรียบร้อยนะฮะเราจะทำให้สามารถเพื่อรองรับคนทั้งมวลได้ก็คือจะเดินมาจากเส้นโน้นเลยฮะที่เป็นหินเทียมทั้งหมดเนี่ยมีเส้นทางให้รองรับคนแก่เด็กหรือคนพิการได้ที่นี่ก็มีห้องน้ำที่เป็นอารยสถาปัตย์ใช้ชื่อว่าสุขสโมสรนะครับทำมาประมาณสักปีกว่าๆเกือบ2 ปีแล้วครับตอนนี้ใช้ได้ดีฮะรองรับคนทุกเพศทุกวัยนะครับผม
นี่นะครับต้องหาโอกาสแวะมาเที่ยวชมกันให้ได้นะครับ อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลที่กำลังมีการปรับปรุงและพัฒนา ให้มีอารยสถาปัตย์มากยิ่งขึ้น เพื่อให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกาย เข้าถึงเที่ยวได้สะดวกปลอดภัยเพื่อคนทั้งมวลที่นี่ อุทยานแห่งชาติขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ